อันนี้ครับเรามาถึงแล้วนะครับผม
ถึงแล้วดีครับภารกิจจากลุงพล
ลุงพลนะครับ ลุงพลลุงพลมาประจำนะครับ
เมื่อก่อนลุง
จำได้ว่า
ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์มาเอานะ
ลุงพลทีมงานลุงพลนะ
เออ
จำได้
สิบสองเมตรสิบแผ่นกับสามสิบ
อือหือ
สิบสองสองสามแผ่น
งาน
สามแผ่นกับเก้าเมตร
ลุงพลมาบ่อยนะครับร้านนี้
สี่แผ่นสิบสอง
หลังจากลุงพลนี่สิ
อ่ามีชุดหนึ่งเราก็เช่าไปอยู่ยังไม่ได้เอามาคืนนะ
ยังไม่มาคืนเลย
ว่าจะกำลังจะเทวันนี้แหละ
เทวันนี้เลย
อืม
อันนี้สี่แผ่น
นี่ครับภารกิจของเราในวันนี้ครับ
สี่สามสิบสอง
อืม ไปกี่ท่านครับ
โอ้ห่อนมาปะ
พ่อบอก
แผ่นละหนึ่งเมตรทีนี่
อะไรครับอันไหนอันล่างบอก
อันข้างล่างนี่
อันล่างอ่ายาวสองเมตรหนึ่งแผ่นมีมียาวสองเมตรอ่ะ
มีมีสองเมตรมี
อ่าสองเมตรหนึ่งแผ่น
สองเมตรหนึ่งแผ่น
ครับ
อันนี้เดี๋ยวนี้ยาวสองเมตรนี่หนึ่งแผ่น
ครับอันนี้
อันนี้บ่เกี่ยวกันบ่นี่
มาเกียวมาเกียวมาเกียว
โอ้ตัวนี้ตัวนี้ยาวสิบ
นี่ครับ หน้า หน้ายี่สิบสิบสองแผ่นสิบสองเมตรเนี่ย
สิบสองแผ่น
แม่น
สิบสองแผ่นหรือสิบสองเมตรเนี่ย
สายด่วน
ไอแบบหน้าหน้ายี่หน้ายี่สิบเนี่ย
สายด่วนสายด่วน
มันเอาสิบสองเมตรหรือเอาสิบสองแผ่น ถามลุงถามเต๋อที่ถามลุงให้หน่อย
อ้าวงานงอกเลย
หมายแบบหน้ายี่สิบเนี่ยไอ้เต๋อมันเขียนมาสิบสองเมตรเนี่ยพอดีทางร้านเขาเขาทักมาเนี่ย
ลุง ลุงครับไม่แบบอ่ะสิบสองเมตรไม่สิบสองแผ่นสิบสองสิบสองสิบสิบสองแผ่นแผ่นละหนึ่งเมตร
โอเค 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 โอเค
โอเคครับผมครับ
เออ เออ
เอ้ย
ไอเต๋อ
เกือบแล้วเกือบแล้ว
ไอเต๋อวางยาครับหลักฐานมีครับ ไอเต๋อวางยาผม FC ครับ
แผ่นละเมตรสิบสองแผ่น
แมน
มันก็เป็นสิบสองเมตร
แมน
ของมันแหละ
แมน
โอ้ย
หัวหน้าห้องน้ำอยู่ไหน
อ้อมไปข้างหลังสุดเลยครับบาท
งานเกือบเข้านะครับพ่อแม่พี่น้องคอยบอกเจ้าแล้ว มือใหม่ทั้งนั้น อีกนะครับ
อืม
สี่คูณสี่โอ้รับจับบานเลยเรา ออกมาเรารับจับบานเลย
มีอะไร
เอาเอาบินไหนนะป๋าซื้อแผ่นเพจอีกไปจอดร้านเสี่ยอ๊อดจะบอก
เอาอะไร
ไปซื้อร้านเสี่ยอ๊อดแอนเพจสี่คูณสี่สี่แผ่น แล้วก็ไวเมดยี่สิบเมตร
หนึ่งเมตรสองแผ่นเลยเนาะครบบ่เนาะบัดนี้คือเฝ้าคิดเงินเป็นเยอะเถอะเนาะ
ครบอยู่ดอกป๋าของหลายอยู่
ครบบ่เนาะครบบ่เนาะ
โอ้ยพี่เย็นสบายเลย
ฮะ
โอ้
อืมครับเออมาเช่าแบบนะครับ มาเช่าแบบไปเทพื้นข้างร้านกาแฟนะครับ ในเมืองนี้มันเร็วอยู่ เม็ดหนึ่งมันว่าเนี่ย
เมตรหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดแผ่นละเก้าสิบสี่สิบสองอ๋อยกมาครั้งละสี่เป็นสิบสองตรงตามก็เหลืออีกหนึ่งออเดอร์เนาะ
สองเมตร
แผ่นหนึ่งมันนะ
แผ่นหนึ่ง
อะพี่
ถ่ายรูปกันเด้อ
ครับครับ
ครับ
แผ่นหนึ่ง
โอ้ ได้สี่นาทีหนึ่งมาบิวต่อ บิวต่อ
เอาที่ต่อ สรุปนะครับหนึ่งเมตรสิบสองแผ่นนะครับ สรุปตามบินนี้นะตีครับ เต๋อนะครับ วางยาแล้วครับ แต่เต๋อมันก็น่าจะบอกอยู่แหละ
ถูกแล้วถูกแล้วนี่เนี่ยเอาไม้แบบยาวแผ่นละเมตรนี่ไงด้านด้านล่างนี่
ห้าเมตรนะสิบสองสองแผ่น
ถูกแล้วถูกแล้ว <laughs> แล้วแต่แล้วเราไปจอดร้านเสี่ย
เดี๋ยวบอยต่อ
เสี่ยออสเสี่ยออส
บอยต่อโอเค เอ็มปิดท้าย
ไหนป๋ามันปีนให้ป๋ามันปีนให้
ไปป๋าผมมาป๋าเอา
ตอนนี้
โอเคไปผมมาป๋าต้องสายตรงหาป้าแตน้
โอ
ต้องสายตรงหาป้าแตนด่วนเลยเมื่อกี้นี้
หาทุกคนแหละ
โอ้โห ไม่มีใครรับสายเลยนะครับนึกว่างานจะมาเข้าแล้ว FC เดี๋ยวลงดูว่ากลับไปลุงพลแซวอีกเออลุงพลเล่นอีก
เล่นแน่นอน
ลุงพลเล่นแน่ FC
ไม่ต้องสืบ
ไม่เชื่อผมดินี่ครับเอาไปเบิกตังค์ให้เจอดีดิกลับไปลุงพลเล่นแน่สี่
โอ้เปียกเปียกเปียกดีกว่า
มาบุกร้านเสี่ยอ๊อดด่วน
ไอเอาไวเมดนะพี่
ไอเมดเอาจะม้วน
ไว้เมตร นี่ไว้สี่
เอายี่สิบเมตร
ยี่สิบเมตร
ม้วนหนึ่งยี่ห้าเมตรพี่ยกม้วนไปเลย
อ่าเอาม้วนหนึ่ง
ผมว่าอะไรหมดเลย
ม้วนเลย
เป็นไงสบายดี
แล้วก็
สบายดี
แผ่น
โอ
พี่
เพจ
้ นี่ครับ ไม่ได้เจอหน้าเจอตากันนะไอ้ที
ค้างค้างนี่ค้างเมื่อคืนหนัก
ว่าดูดูอาการก็รู้แล้วดูนะ
เตะบอลเหรอ
เออดูดูดูไออาร์เซนอลเมื่อคืนนี้เออ
อ๋อโอ้จะได้แชมป์แล้วเนี่
อ๋อ เป็นไงครับเมื่อคืนเป็นไง
โอ้เละ
ย
เละเลย
เออผมก็ว่าหนักหน่อยคู่บาเยิร์น
เออ พูดมาเยอะนะ นี่ FC ครับแวะเยี่ยมเยือน
แล้วก็แผ่นเพจด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนแผ่นเพจบอกเอาแผ่น
สวัสดีครับเยี่ยมเยือน
แผ่นเพจสี่คูณสี่
เพจ
สี่คูณสี่
สี่แผ่น
สี่คูณสี่ด้วยสี่แผ่นแผ่นเพจ
อ่า
นี่ใช้สี่ครับ บุกร้านเสี่ยอ๊อดนะครับ
ลูกน้องหายพี่วันนี้น่ะเขาไปบุญเมื่อวานนี่น่ะพนักงานหายหก
อยู่แยะ
อ๋อ
คน
เมื่อวานมีงานบุญไง
ใช่
นี่ตรงวัดนี่ไง เห็นอยู่
ไม่ไม่อยู่วานอน
บุญพเวศบุญพ
อ๋องานใหญ่
งานใหญ่
เวศ
อ๋อที่เสี่ยบอยก็ไปเมื่อวานนี้
เออบุญพเวศ อ่า
อืม
เห็นคลิป
งานใหญ่
แต่บอยกับนายก
อืม เห็นนายกก็ไปอยู่
งานใหญ่พี่
งานใหญ่
ผมก็ลูกน้องตื่นมาอ้าวลูกน้องหายหมดเลยพี่แกก็หนักเหมือนกันวันนี้ สมีไม่มาทุกคนเลยตายตาย
แต่เมียนไม่มาทุกคนเลย
เออผมต้องไปส่งลูกอุดรไม่รู้จะไหวหรือเปล่า
นี่ครับ ถึงร้านแล้วนะครับ
อันนี้ไม่ได้แล้วพักก่อนเดี๋ยวพักก่อน
ก็เสียเครื่องนี่แหละ
นะ
เป็นไงพี่สบายดี
สบายดีครับสบายดี
มามาตลอดเหรอช่วงนี้
ก็มาศุกร์เสาร์อาทิตย์
อ๋อ
มาอาทิตย์มาศุกร์เสาร์อาทิตย์ธรรมดาก็ทำงานอยู่ที่กกอกอยู่กกอกนะเป็นไงสออสสบายดีช่วงนี้
สบายดีพี่
สบายดีนะ
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
ช่วงนี้ตามสภาพ
ตามสภาพ สงกรานต์ไปเที่ยวไหนครับ
ในการเปิดร้านพี่
เปิดร้านอ๋อ
ไม่ไม่ไปเพราะว่ามันเป็นมันเป็นโควิดในรอบสี่ปีที่คนไปเที่ยว ก็คือผมกลัวเด็กวัยรุ่นที่มันอายุสิบห้าแล้วคราวนี้มันเป็นสงกรานต์แรกไงมันก็จะประมาณสิบแปดสิบเก้าแล้วก็จะขับรถเร็วเลยประมาณนี้นะผมกลัว
อืม อืม
อืม
เออ มันเขาเรียกว่าเด็กห้าวอะไรประมาณเนี้ยเออมันกำลังครั้งแรกนะพี่เนาะในรอบสามสี่ปีใช่ไหมเออ
อ๋อ ไปข้าว อ๋อ เออ ได้ครับเขา
มัน ผมเลยกลัวอันตรายเลยไม่อยากพาลูกไปใช่ที่แรกวางวางแผนว่าจะไปพัทยา
ไม่เป็นไร
ผมคิดไปคิดมาโอ้ขับรถไป
อืม
แต่ไม่ไม่เดินทางดีกว่าเนาะ
เดี๋ยวบอยเพิ่งไปมา
ใช่ ก็ชวนกันนั่นแหละ
เดี๋ยวบอยไปมา
อืมเสี่ยบอยเขาอะ
อืมกับพี่นก
ช่วงสงกรานต์เขาขายดีเขาขายหมูอ่า
อืม
เขาก็เลยชวน
อ๋อเขาเลยชิงเที่ยวก่อน
เออเขาเลยหนีไปก่อนอ่า
อืม
พี่กะว่าจะไปก็จะไปขึ้นมายากคณะผมใหญ่อะพี่ลูกผมเยอะ
อืม
เออถ้าไปก็ต้องปิดต้องโอ้หลายอย่าง
หลายอย่าง